สวัสดีจากบริษัทไฟฟ้าอุตสาหกรรมจำกัดครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับสำหรับวันนี้ผมจะมาแนะนำฟังก์ชันที่น่าสนใจของเจ้า Siemens Simatic S7 1200 กันครับ ครับ ปัจจุบันการแลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่าง PLC ในระบบ Automation นั้นมีความสำคัญอยู่ไม่น้อยเลยนะครับ ซึ่งจะทำให้เครื่องจักรแต่ละเครื่องสามารถสื่อสารกันได้ง่ายขึ้น และตัวอย่างที่ผมจะนำเสนอในวันนี้เป็นการแลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่าง PLC โดยใช้ Ethernet Network ครับ ซึ่งจะทำให้ PLC สามารถรับรู้สถานะซึ่งกันและกัน และทำงานได้สอดคล้องกัน จนทำให้ระบบนั้นมีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ และฟังก์ชันที่ใช้ในตัวอย่างนี้มีชื่อว่า i-Device ครับ i-Device เป็นการแลกเปลี่ยน Input Memory และ Output Memory ระหว่าง PLC ครับ และตัวอย่างนี้เรามี PLC 2 ตัวแลกเปลี่ยนข้อมูลกันนะครับ โดยจะมี PLC ตัวหนึ่งนะครับเป็นตัวหลักเรียกว่า IO Controller ครับ และมีอีกตัวหนึ่งเป็นตัวลูกนะครับ เรียกว่า IO Device นั่นเองครับ ซึ่งการทำ i-Device นั้นจะไม่มีการเขียนโปรแกรมใดๆนะครับ เป็นเพียงแค่การ config hardware และ mapping I/O เข้าหากันเท่านั้นเองครับ มาดูในส่วนของตัวซอฟต์แวร์กันนะครับ แน่นอนครับเราใช้ตัว S7 1200 นะครับ โปรแกรมที่ใช้ในการ config เนี่ยก็คือตัว TIA Portal นะครับ จากนั้นนะครับ create new project ครับ ตั้งชื่อเป็น test i-Device ครับ จากนั้นเข้าที่ Project View ครับ จากนั้นผมจะ add PLC ที่มีอยู่ 2 ตัวขึ้นมานะครับ วันนี้ผมจะใช้การ add แบบ Auto Detect นะครับ ซึ่งเป็นฟีเจอร์หนึ่งของตัว S7 1200 นะครับทำให้ง่ายต่อการ config hardware ครับ ไปที่ CPU S7 1200 นะครับ แล้วก็ unspecified CPU นะครับ แล้วก็เลือกตัวนี้ขึ้นมาครับ กดโอเคครับ จากนั้นนะครับให้กดที่ detect ตรงนี้ครับ จากนั้นเลือกเป็น Profinet นะครับ PNIE นะครับ เลือกการ์ดแลนนะครับที่เราเชื่อมต่ออยู่ในที่นี้เนี่ยผมใช้ตัว wireless นะครับ เชื่อมต่อกับ wireless router แล้วก็ต่อกับ PLC อยู่นะครับ จากนั้น start search เลย ผมจะ detect PLC ตัวที่ 1 ขึ้นมาก่อนนะครับ เป็น IP address .10 จากนั้นเหมือนเดิมครับ detect PLC ตัวที่ 2 ครับ เป็นตัวที่ 2 นะครับ IP address .20 ครับ จากนั้นนะครับผมจะขอเปลี่ยนชื่อนิดนึงนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการสับสน โดยที่ PLC ตัวที่ 1 นะครับ ผมจะให้เป็น IO controller ครับ PLC ตัวที่ 2 นะครับ ผมจะให้เป็น IO device ครับ จากนั้นนะครับผมจะ set i-Device ที่ PLC 2 นะครับ แตกโฟลเดอร์ออกมาครับ ให้เข้าไปที่หัวข้อ device configuration นะครับดับเบิลคลิกขึ้นมานะครับ เราก็จะมาเข้า rack ของ PLC 2 นะครับ ให้เราดูที่สล็อต1นะครับ จะเป็น CPU นะครับ ให้เราดับเบิลคลิกตรงพอร์ตสายแลนตรงนี้นะครับ ที่เป็นสี่เหลี่ยมสีเขียวๆนะครับ ดับเบิลคลิกขึ้นมานะครับ ก็จะเข้า property ให้เราสนใจเมนูที่ชื่อว่า operating mode นะครับ ตรงนี้จะเป็นการ config function i-Device นะครับ สังเกตดูนะครับ จะมีลูกศรติ๊กจางๆนะครับ ที่หัวข้อ IO controller นะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยตัว PLC นะครับ default ของมันจะเป็น IO controller อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปเซตอะไรเลยนะครับ แต่คราวนี้เราจะเซต PLC 2 ให้เป็น i-Device เราก็มาเปิดใช้งานนะครับ จากนั้นนะครับ assign PLC นะครับ ตัวที่จะเป็น IO controller นะครับ ก็คือ PLC 1 จากนั้นนะครับ เลื่อนลงมาด้านล่างครับ เราก็จะเจอกับ transfer area นะครับ ส่วนนี้นะครับจะเป็นส่วนในการ mapping IO ระหว่าง IO controller กับ i-Device นะครับผมจะลอง add area ขึ้นมานะครับ เป็น transfer area 1 สังเกตดูนะครับ จะมีฝั่งที่เป็น Q กับ I นะครับ และมีลูกศรชี้ สามารถตั้งให้ลูกศรเนี่ยชี้กลับไปกลับมาได้นะครับ ตัว Q กับตัว I ก็จะส่งกลับไปกลับมานะครับ ถ้าลูกศรอยู่ด้านนี้นะครับ หมายความว่า IO controller นะครับที่ Q2 จะส่งค่าไปที่ I2 ของ i-Device จำนวน Data 1 ไบต์นะครับ อันนี้คือความหมายของมันนะครับ อันนี้ผมจะลองเปลี่ยน address ตรงนี้นะครับ address ตรงนี้เนี่ยเราสามารถเปลี่ยนได้ครับ เพื่อไม่ให้ซ้ำกับ address ที่ใช้ไปแล้วนะครับ ผมจะยกตัวอย่างเป็น Q 100 นะครับ ส่งไปที่ I 100 นะครับ จะเปลี่ยนจำนวนไบต์นะครับ จาก 1 ไบต์ผมจะให้เป็น 2 ไบต์ก็คือ 1 word สังเกตดูนะครับ ตัวซอฟต์แวร์เนี่ยก็จะทำการจองพื้นที่ให้นะครับ โดยจะเริ่มตั้งแต่ไบต์ที่ 100 ถึง 101 ทางฝั่ง Q ส่วน I ก็เหมือนกันครับ ไบต์ที่ 100 ถึง 101 ของฝั่ง i-Device นะครับรูปแบบการส่งข้อมูลก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ผมจะลอง add transfer area ขึ้นมาอีกอันหนึ่งนะครับ เป็น transfer area 2 นะครับ อันนี้ผมจะกลับลูกศรกันนะครับ ก็คือให้ฝั่งของ i-Device นะครับส่งข้อมูลไปหาฝั่งของ IO controller บ้าง อันนี้ผมจะให้เป็น I 200 ส่งไปที่ Q 200 เหมือนเดิมครับเป็น2ไบต์ เท่านี้ครับก็เป็นการ mapping transfer area ให้ PLC เนี่ยทั้งฝั่ง IO controller และฝั่ง i-Device สื่อสารเข้าหากันได้นะครับ จากนั้นนะครับให้เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ มีอีกหนึ่งหัวข้อนะครับที่เราจะต้องสนใจนะครับ ก็คือในส่วนของ IO cycle ในหัวข้อย่อยของ IO cycle เนี่ยก็จะแบ่งเป็น share device นะครับ ตรงนี้นะครับเป็นการกำหนดว่าตัว i-Device หรือ PLC 2 ที่เราเซตเป็น i-Device เนี่ยครับจะให้มี IO controller เนี่ยเข้ามา access มันได้กี่ตัวนะครับสำหรับตัว S7 1200เนี่ยทำได้สูงสุดคือ 2 ตัวนะครับ แต่ในที่นี้เนี่ยเราใช้แค่ 1 ตัวนะครับ จากนั้นนะครับด้านล่างเลื่อนลงมานะครับ เราก็จะมาเจอกับ Update Time และ Watchdog Time นะครับ ตรงนี้นะครับเป็นค่า Time out นะครับในกรณีที่ PLC ทั้ง 2 ตัวนั้น Communication ขาดออกจากกันนะครับไม่ว่าจะเป็นสายหลุดสายขาดนะครับ หรืออีกตัวหนึ่งดับไปนะครับ โดยที่ default ค่า update time นะครับจะอยู่ที่ 200 millisec นะครับ และอัปเดตเป็นจำนวน 3 ครั้ง นะครับ ค่ารวมจะอยู่ที่ 6 millisec นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับในกรณีที่มีการเชื่อมต่อของ PLC ที่เป็นระบบ Wireless LAN ระหว่าง PLC 2 ตัวนะครับ แน่นอนครับระบบ Wireless LAN เนี่ยอาจจะมีค่า delay มากกว่าการเชื่อมต่อแบบสายโดยตรงนะครับ เพราะฉะนั้นเราอาจจะมาปรับในส่วนของค่า Update Cycle ให้มากขึ้น เพื่อรองรับกับ delay time ของระบบ Wireless LAN ที่ใช้นะครับอาจจะปรับไว้เยอะๆเลยก็ได้นะครับ ยกตัวอย่างผมปรับเป็น 40 นะครับ ค่า Watchdog Time เนี่ยรวมมันก็จะได้เป็น 80 นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะรองรับการ delay time ของสัญญาณเนี่ยได้มากขึ้น จากนั้นนะครับ เราจะมาทำการดาวน์โหลดโปรแกรมกันครับ เริ่มต้นผมจะโหลดโปรแกรมที่ PLC 1 นะครับ ผมขอ compile ก่อนครับ เราจำเป็นจะต้องโหลดทั้ง 2 ตัวนะครับ ถึง PLC 1 ไม่ได้เซตอะไรเลย แต่ก็ต้องโหลดค่าลงไปนะครับ เลือกเป็น Profinet นะครับ การ์ดแลนที่ต่อกับ PLC อยู่นะครับ ผมเลือกเป็น Profinet IE นะครับ แล้วก็ Search ตัวที่ 1 เป็น address 10 นะครับ จากนั้นกดโหลดเลยครับ เลือก Stop All นะครับ โหลดเลย เรียบร้อยนะครับ เราลองออนไลน์ PLC ตัวที่ 1 ดูนะครับ จะสังเกตว่านะครับยังมีประแจและมีจุดสีแดงๆโผล่ขึ้นมานะครับ เพราะตอนนี้เนี่ยยังไม่มีฝั่ง i-Device นะครับ เพราะเรายังไม่ได้โหลดโปรแกรมฝั่ง i-Device นะครับ งั้นผมจะโหลดโปรแกรมฝั่ง i-Device นะครับ PLC 2 เหมือนเดิมครับ Profinet PNIE นะครับ Start Search ครับ PLC 2 นะครับ IP address .20 สังเกตดูนะครับ PLC 1 สีเขียวแล้ว เพราะว่าฟังก์ชัน i-Device เนี่ยถูกดาวน์โหลดให้กับ PLC 2 PLC ทั้ง 2 ตัวเนี่ย สามารถ communication กันได้แล้วนะครับ ผมจะลองออนไลน์ PLC 2 นะครับ ทั้ง 2 ตัวขึ้นเป็นสีเขียวหมดแล้วนะครับ แสดงว่าทั้ง 2 ตัวเนี่ยโปรแกรมสมบูรณ์นะครับ การเชื่อมต่อฟังก์ชัน i-Device สมบูรณ์แล้วนะครับ ต่อไปนะครับเราจะมาลอง test ฟังก์ชัน i-Device ผ่านโปรแกรม TIA Portal กันก่อนนะครับ ผมจะใช้ ฟีเจอร์ของ Watch Table นะครับในการ test ผม add Watch Table ของ PLC ฝั่ง i-Device ขึ้นมานะครับ และ PLC ฝั่ง IO Controller ด้วยนะครับ Transfer Area นะครับ ในส่วนของ IO Controller นะครับ ก็จะมี Q 100 กับ I 200 นะครับ IO Controller ผมอยู่ด้านบนนะครับ ผมใส่เป็น QW 100 นะครับ กับ IW 200 นะครับ กดมอนิเตอร์ไว้ก่อนนะครับ เหมือนกันครับฝั่ง i-Device นะครับ ก็จะมี I 1 IW 100 ครับ และ QW 200 นะครับ เปลี่ยน format นิดนึงนะครับ กด monitor นะครับ จากนั้นนะครับ ตาม transfer area ผมจะลองส่ง Q 100 จาก IO controller ไปหา I 100 ของ i-Device นะครับ คือตัวนี้นะครับ ผมใส่ที่ modify value นะครับ ผมใส่เป็น 100 นะครับ ผมกด force value เข้าไปนะครับ modify value เข้าไป สังเกตดูนะครับ ที่ฝั่งของตัว PLC 2 นะครับ ที่เป็น i-Device ก็จะมีค่า 100 ส่งเข้ามานะครับ กลับกันครับ จาก transfer area 2 ผมจะส่ง Q 200 ของฝั่ง i-Device ไปหา I 200 ของฝั่ง IO controller นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ อันนี้ผมใส่เป็น 150 นะครับ กด modify value ครับ สังเกตดูนะครับ 150 ก็จะมาขึ้นที่ PLC 1 ที่เป็น IO controller นั่นเองครับ อันนี้ก็เป็นฟีเจอร์ของ i-Device ที่มีใน S7 1200 ครับ เดี๋ยวคราวนี้ผมจะลองเอาค่านี้ส่งขึ้นหน้าจอ HMI แล้วเราลองมา test ที่อุปกรณ์จริงกันดูนะครับ ครับเรา config ตัวซอฟต์แวร์เรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นเรามาดูการทำงานของตัวฮาร์ดแวร์กันครับ อันนี้ผมจะให้ตัว PLC นะครับทางด้านซ้ายมือเป็น station ที่1นะครับ ซึ่งจะประกอบไปด้วยตัว PLC S7 1200นะครับ ต่ออยู่กับหน้าจอ HMI นะครับ จากนั้นเนี่ยเราจะใช้ฟังก์ชัน i-Device นะครับ สื่อสารผ่านสาย Profinet นะครับ หรือสาย LAN ตัวนี้นะครับ ส่งข้อมูลมายัง PLC Station ตัวที่2นะครับ ซึ่งจะประกอบไปด้วยตัว PLC นะครับ และส่งข้อมูลขึ้นจอ HMI เหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมจะลองส่งค่าจากตัวที่ 1 ไปยังตัวที่ 2 นะครับในช่อง Send นะครับ ผมจะเริ่มส่งด้วยค่า 100 นะครับ กด Enter นะครับ จากนั้นเรามาดูที่ตัว station ที่ 2 นะครับจะเห็นว่าค่า 100 ถูกส่งมาจาก station ที่ 1 นะครับ จากนั้นที่ station ที่ 1 เหมือนเดิมนะครับ ผมจะเปลี่ยนเป็น 150 นะครับ ค่าจาก station ที่ 1 ก็จะถูกมาส่งมา station ที่ 2 นะครับ เป็น 150 เหมือนเดิมนะครับจากนั้นผมจะส่งค่าจาก station ที่ 2 นะครับ ไปยัง station ที่ 1 เป็นค่า 200 นะครับ กลับมาดูที่ station ที่ 1 นะครับ ในส่วนของ Receive ก็จะมีค่าเป็น 200 นะครับ อันนี้ก็จะเป็นฟีเจอร์ของ i-Device นะครับที่มีอยู่ในตัว S7 1200 นะครับจะทำให้ PLC ทั้ง 2 ชุดนั้นส่งข้อมูลเข้าหากันได้ ครับสำหรับฟังก์ชัน i-Device นั้นมีข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือ ในกรณีการสื่อสารมีปัญหานะครับไม่สามารถสื่อสารกันได้ เช่นสายหลุดหรือสายขาดเนี่ย PLC แต่ละตัวนะครับก็จะมีระบบแจ้งเตือนขึ้นมานะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับ ผมจะลองถอดสายแลนจาก PLC Station ที่ 1 ออกนะครับ สังเกตได้ว่านะครับที่ตัว PLC นะครับจะมีไฟสีแดงกระพริบขึ้นมานะครับบ่งบอกว่าตอนนี้การสื่อสารนะครับมีปัญหานะครับ ครับและเมื่อผมเสียบสายแลนกลับเข้าไปนะครับ PLC ทั้ง 2 ตัวนะครับก็จะทำการสื่อสารนะครับตามฟังก์ชัน i-Device ที่เรา config ไว้นะครับและเมื่อการสื่อสารนั้นสมบูรณ์นะครับตัวไฟสีแดงนะครับก็จะดับไปนะครับ ครับเป็นไงบ้างล่ะครับ automation ง่ายนิดเดียว ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากช่องของเราสำหรับวันนี้สวัสดีครับ